สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการปลดทุกข์เพิ่มสุขนะคะกับหมอฝนค่ะ
น้องซีมาค่ะ
สวัสดีทุกท่านนะตอนเช้าสำหรับวันจันทร์นะท่านผู้ชมนะ
สดใส
วันจันทร์สดใสชุ่มชื่นโห
ชุ่มชื่น
มาพร้อมกับอากาศที่อบอ้าว
ฝนตกแล้วนะ
แล้วก็มาพร้อมกับฝนตก
ใช่
ก็ฝนตกไงฝนตกก็อากาศอบอ้าวอยู่ดี
ใช่
นะเนี่ยท่านผู้ชมถึงขนาดที่เรียกว่า
ซับเหงื่อ
เช้านี้ ขออนุญาตนะท่านผู้ชมนะเนี่ยต้องซับเหงื่อ
โอ้โห
ค่อยๆนี่ค่อยๆร้านนี้เขาบอกเมื่อไหร่
มันจงมาก
หมอจะซับเหงื่อเสร็จเนี่ยโอ้ยท่านผู้ชม
ให้รู้ว่ามันอากาศมันร้อน แต่ไม่ต้องเพิ่มแอร์แล้วนะ
อากาศมันร้อนนะ
เออ
แต่ใจเราร้อนกว่า
ทำไมอ่ะ
<laughs> หมออ่านข่าวหมอก็ฮะ
สรุปแล้ว
อะไรนะคนไทยเราไม่สนับสนุนหวยเกษียณเหรอ
ไม่สนับสนุนแต่เราซื้อหวยออมสิน
เขาไปศึกษากับใครเนี่ย
อืม
หมอเวรในโพลท่านผู้ชม
ค่ะ
อะไรนะไม่สนับสนุนหวยเกษียณ
ค่ะ
ทำไมอ่ะ
อ่านดูดีๆจริงๆลึกๆเนี่ยก็ยังเหมือนศึกษายังชอบกันอยู่นะ แต่อาจจะแบบว่า เพิ่มแบบค่อนๆหน่อยนึง
ไม่เข้าใจ
หมายถึงว่าทะลุขึ้นมาแค่แบบ50%กว่าๆอะไรเงี้ย
ไม่เข้าใจท่านผู้ชมไม่เข้าใจวันนี้เดี๋ยวต้องมานั่งชำแหละกันนะว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงไม่ชอบนะแล้วทำไมเขาถึงไม่สนับสนุน
เขาไม่ชอบเพราะว่า เขาไม่ชอบเพราะอะไรรู้ไหมฮะ เขาไม่ชอบเพราะว่ามันมีกลุ่มคนบางกลุ่มไม่ได้ซื้อไงซื้อไม่ได้ไง
อ๋อ
หรือเปล่า อ่า
อาจจะอย่างนั้นก็ได้
ใช
อาจจะอย่างนั้นก็ได้นะท่านผู้ชมนะคะก็เรียกว่าเช้านี้มากับโพลที่
่ ค่ะ
อ่านแล้วค้านสายตาตัวเองนะท่านผู้ชม
ค้านทุกข้อเลยอะ
ค้านทุกข้อก็เกือบใช้คำว่าเกือบทุกข้อแล้วกัน
ค่ะ
นะอันนะท่านผู้ชมนะแล้วก็วันนี้วันจันทร์นี่เป็นวันสำคัญยังไงเอาอีกแล้วสิว่าบอกอีกแล้ว
วันนี้มีเดินขบวน
ใช่ใช่ใช่ <laughs> วันนี้เขามีการนัดชุมนุม
กัญชา
ของกัญชานะท่านผู้ชม
คิดตั้ง นาน
เห็นเขาบอกออกมาบอกว่า
ค่ะ
ประมาณ
ประมาณ
ต้นปีหน้า
อืม
จะเอากัญชากลับไปเป็นยาเสพติด
ค่ะ
นะต้นปีหน้า
อืม
โอ้ตอนนี้เนี่ยเราผู้ สนับสนุนกัญชานะก็ออกมากันเรียกว่าตีฆ้องร้องป่าวกันเลยทีเดียว
บอกประเทศไทยหน้าขัน
บางคนก็ออกมาบอกว่า โอ้โหกฎหมายเข้าเข้าออกออกเนาะ
อืม
แบบนี้เนี่ยนักลงทุนจะมาลงทุนที่ประเทศไทยเราได้อย่างไร
ก็ตลกแล้ว
เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกกลับไปเป็นยาเสพติดอีกรอบนึงแล้วก็ออกมาใหม่แล้วแต่
เออ ค่ะ
ผู้นำ
อืม
ผู้นำประเทศ
อืม
หรือบางคนก็ออกมาบอกว่า โอ๊ยเนี่ยและที่ลงทุนไปตั้งเยอะตั้งแยะบางที่เนี่ยอย่างรัฐวิสาหกิจบางที่เนี่ยโอ้โห เขามีสัญญาอะไรกับทางต่างชาติเอาไว้ยุโรปเอาไว้ตั้งเยอะตั้งแยะ
เป็นล้าน เออ
ทำให้เสียหายนะเขาบอกว่าถ้าเกิดเอากลับไปเป็นยาเสพติดเนี่ยจะเสียหายหมื่นถึง20,000 ล้านเลยนะ
ไม่ได้เสียหายแค่เศรษฐกิจของกลุ่มธุรกิจแต่เสียหายเศรษฐกิจไทยแล้วก็เสียชื่อเสียงด้วย
และไม่พอเขาบอกกลุ่มที่ใช้ล่ะ
อืม
ไอ้กลุ่มที่ใช้ก็ออกมาแอนตี้ต่อต้านนะท่านผู้ชม
อืม
อ้าว และแบบนี้เนี่ยฉันจะใช้ยังไง
อืมเพราะว่าคุณบอกว่าให้จ่ายได้แต่หมอแผนปัจจุบันไม่จ่าย
โดยปกติหมอแผนปัจจุบันก็ไม่จ่ายอยู่แล้ว
ค่ะเพราะว่าพวกนี้ส่วนใหญ่แล้วเขายกเว้นคุณหมอนะฮะเขาเป็นคนที่ยึดติดกับอะไรที่มันเป็นแบบ เทคโนโลยีใหม่ๆยาตะวันตกของไทยไม่สนับสนุน
ใช่ เขาก็ยึดติดกันอย่างนั้นอยู่แล้ว และคำถามคือคุณจะให้กลับมาเป็นกัญชาทางการแพทย์ แต่หมอการแพทย์
หมอไม่จ่าย
ไม่จ่าย จะทำยังไง
อืม
ท่านผู้ชมวันนี้ก็เป็นเรื่องเป็นราวกันนะเห็นบอกว่าถ้าเกิด ไม่เห็นดีเห็นงามด้วยอาจจะยืดเยื้อ
ค่ะ
วันนี้ก็ต้องมารอดูกันว่ามีประชาชนมากน้อยแค่ไหนนะเพราะว่าวันนี้ฝนตกด้วยสิท่านผู้ชม เห็นข่าวออกมา ฝนตก
ค่ะ
ก็อาจจะทำให้อยู่ได้ไม่นานมั้งผมว่านะ แล้วฝนตกเนี่ย เห็นบอกว่าเพิ่มกำลังแรงขึ้นเรื่อยๆด้วย
อืม
ไม่ใช่ว่า ตกแค่ประเดี๋ยวประดาวนะ
ค่ะ
เห็นออกมาบอกมรสุมก็จะเข้า
อืม
แหมท่านผู้ชมก็เลยเป็นอะไรที่ ไม่ค่อยจะฟ้าฝนไม่ค่อยจะเป็นใจกับทางกลุ่มผู้สนับสนุนกัญชาเลยนะท่านผู้ชมนะ
อืม อืม
ดังนั้นเนี่ย
ไม่รู้สิ ยังไงก็ไม่รู้นะเรื่องกัญชานี่มีความรู้สึกว่าถ้าเป็นหมอชลน่านทำหมอชลน่านจะมีวิธีการที่ดีกว่านี้ไหมอะไรเงี้ยประนีประนอมไม่เอากลับไปเป็นยาเสพติดไหมหรือว่ามันเป็นนโยบายพรรค ยังไงก็ต้องทำ
หมอชลน่านนี่คือเขาสนับสนุนให้กลับไปเป็นยาเสพติด
อ่างั้นมีส่งมาเท่าไหร่ก็ เท่านั้นแหละถ้ามาจาก รัฐบาลชุดเนี้ย หมายถึงว่าบางคนด้วยนะเพราะว่าบางพรรคอย่างคุณอนุทินเขาก็สนับสนุนให้ใช้ทางการแพทย์
ค่ะ
แล้วก็เปิดได้อย่างเงี้ยเออไม่รู้ประเทศไทยมันเสื่อมลงทุกวันแล้วมันไม่มีคำว่าเจริญก้าวหน้าไปได้แล้วมองจากมุมเนี้ย
<chuckles> นะท่านผู้ชมก็เดี๋ยววันนี้เราก็มาคุยกันนะเกี่ยวกับเรื่องกัญชาด้วยนะแล้วก็เรื่องดีๆด้วยนะท่านผู้ชมแต่ก่อนที่จะไปเรื่องอื่นๆนะคะ ต้องไปดูอุตุนิยมวิทยาของเราก่อนนะท่านผู้ชมเช้านี้มาจมูกแน่นอีกแล้ว
ใช่
จมูกแน่นอีกแล้ว
ก็บอกแล้วว่าฝนมันตกแล้วมาเจอในห้องแอร์ มันก็เป็นอย่างนี้แหละ
ท่านผู้ชมอ่ะมาดูกันค่ะว่าวันนี้ฝนตกมากน้อยแค่ไหนค่ะ
ค่ะในส่วนของพื้นที่เสี่ยงภัยนะคะสีขาวเหลืองแดงวันนี้เนี่ยไม่มีพื้นที่สีแดงนะคะแต่ว่าก็มีพื้นที่สีขาวแล้วก็พื้นที่สีเหลืองอยู่นะคะคุณผู้ชมซึ่งในส่วนนี้ค่ะการตกเนี่ยเขาบอกว่าฝนตกสูงสุดของวันนี้จะอยู่ที่ราวๆ 70% ภาคเหนือนะคะจะมีฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่ มีฝนตกหนักในบางแห่งค่ะที่แม่ฮ่องสอนแพร่น่านตากกำแพงเพชรสุโขทัยอุตรดิตถ์ส่วนทางด้านของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะมีฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ฝนตกหนักบางแห่งที่เลยหนองบัวลำพูหนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนครนครพนมชัยภูมิและก็นครราชสีมาค่ะ ภาคตะวันออกวันนี้มีฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่นะคะเป็นฝนตกหนักบางแห่งที่นครนายกชลบุรีระยองจันทบุรีและจังหวัดตราดค่ะพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้มีฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่นะคะพบฝนตกได้ที่กระบี่ตรังและก็สตูลส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยของเรานะคะวันนี้ฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่เช่นเดียวกัน จะมีฝนตกนะคะที่เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ นครศรีธรรมราชพัทลุง สงขลาปัตตานีแล้วก็ นราธิวาสรวมไปถึงยะลาด้วยนะคะดังนั้นแล้วนะคะวันนี้คุณพ่อคุณแม่และคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่มีการติดตามสภาพอากาศก็อย่าลืมรับฟังการประกาศแจ้งเตือนกันอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะโดยเฉพาะพื้นที่ที่อยู่ในทะเลพื้นที่ที่อยู่บริเวณที่ลาดเชิงเขาหรือว่า พื้นที่ที่แจ้งไปเมื่อสักครู่ว่าน่าจะมีฝนตกได้ถึง 70% แล้วก็ 60% ค่ะ
นะ
จริงๆก็ทั่วทั้งแผ่นดินไทยนะวันนี้
ว่าง่ายๆคือวันนี้เนี่ยฝนตกหลายพื้นที่นะท่านผู้ชมนะแล้วก็บางที่อาจจะมีตกปรอยๆบางที่อาจจะมีตกหนักนะโดยเฉลี่ยแล้วนะคะเห็นบอกว่าก็ยังไม่ตก ยังไม่ได้ตกเยอะมากมายอะไรแต่เห็นบอกว่าในอนาคตอีกไม่กี่วันนี้ท่านผู้ชมจะมีมรสุมเข้า ฝนตก ฝนฟ้าคะนองนะ ดังนั้นเนี่ยก็ระมัดระวังกันในการเดินทางในช่วงนี้เห็นบอกว่าทั้งเดือนนี้มี กิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยของเห็นท่องเที่ยวไทยเขาออกมาพูดนะเขาออกมาบอกว่าเนี่ยเดือนนี้ทั้งเดือนเลยโดยเฉพาะพิธีอะไรรู้ไหม
ค่ะ
แห่เทียนพรรษานะเข้าพรรษาน่ะท่านผู้ชม
วันที่ 21 เข้าพรรษานะคะ
มีกิจกรรมดังนั้นเนี่ย โดยเฉพาะวันที่10นี่วันที่10หรือวันที่20 20ไหมแห่เทียนอ่ะ
วันแห่เทียนวันไหนไม่ทราบแต่ว่าตามปฏิทินเนี่ยวันที่21เข้าพรรษา
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ หลังวันเกิด 1วัน
แต่เห็นเขาเนี่ยเห็นเขาทองทททเนี่ยเขาจัดแห่เทียนกันประมาณวันที่20
ค่ะ
หมอก็เออเหรอแบบนี้ระมัดระวังนะท่านผู้ชมนะ ฝนฟ้าคะนองนะ ฝนที่ตกนะท่านผู้ชม ก็เรียกว่ามันจะทำให้งานมันกร่อยลงอะ
อืม
เราก็ไม่อยากให้งานมันกร่อยนะคะ อันนี้คือในส่วนของเรื่องอุตุนิยมวิทยาแต่เขาบอกว่าช่วงฝนตกแบบนี้เนี่ย ให้ระมัดระวัง ฟืนไฟ โดยเฉพาะไฟไหม้
อืม
เห็นเมื่อวานไหมเมื่อวันก่อนสิเมื่อวันก่อน
เมื่อวันก่อนมันตอนกลางคืนใช่คืนวันที่6ถึงช่วงรอยต่อ67นะคะ
ไฟไหม้เยาวราชใช่ไหม ไฟไหม้เยาวราชท่านผู้ชมที่ ตรอกวัดโพ
อืม
นะที่ตรอกวัดโพเห็นบอกว่าโอ้โห ไหม้ไปถึง60หลังเลยอะ แล้วเราก็เพิ่งรู้นะอ๋อท่านผู้ชมข้างในมันมีชุมชนแบบนั้นด้วยนะ
อืม
ถ้าด็อกเตอร์เนี่ยน่าจะรู้เพราะด็อกเตอร์เดินตรงนั้นตรงจนช่ำชองแล้ว
ค่ะ อืม
นะแต่ โอ้เราเพิ่งรู้ว่าไอ้ที่ล้อมรอบด้วยตึกน่ะข้างในเป็นไม้นะ
ใช่ค่ะข้างในเป็นไม้
ที่ล้อมรอบด้วยตึกลาบ้านช่องเยาวราชนะท่านผู้ชมข้างในเป็นไม้นะในตรอกแต่ละตรอก
เป็น
ในชุมชนเนี่ยเป็นไม้ทั้งนั้นเลยนะ
ใช่ค่ะเป็นบ้านไม้โบราณเหมือนกับทำอนุรักษ์ไว้อะไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรมาก
แล้วยังไง
ไฟไหม้ไงคะ
ไม่หมดเลยท่านผู้ชม
อืม
ไม่หมดเลยนะฮะเห็นเรียกว่ามีคนที่ ได้รับผลกระทบนะจากการที่เกิดไฟไหม้นะในชุมชนตรอกวัดโพนะท่านผู้ชมนะฮะก็เรียกว่ามีคนเสียชีวิตด้วยนะเห็นบอกว่ามีคนเสียชีวิต1คน
อืม ค่ะ
นะนอกแล้วก็คนที่มีแอดมิดโรงพยาบาลก็จะเรื่องสำลักควันหรืออะไรพวกนี้นะ
<coughs> อีกจำนวนมากเลยนะคะมีคนไปลงทะเบียนความเสียหายกว่า200คนนะคะ
โอ้โหท่านผู้ชมดูความเสียหายที่เกิดขึ้นสิ
อืม
นะเหลืออะไรเนี่ย เหลือแต่ตูดแล้วอย่างเงี้ยเนี่ย
อืม มันเป็นซากแล้วอ่ะ
นะ เนี่ย เงินทองนี่ถ้าเกิด มีเก็บไว้ในบ้านนี่ร้องห่มร้องไห้เลยนะ
ไม่เหลือ คือบางคนเนี่ยเป็นคนต้องบอกว่าเป็นคนมีอันจะกินแต่ไม่เอาเงินไปฝากธนาคารแล้วก็อาจจะเนี่ยแหละรับเงินรัฐไง เป็นคนจนไปทั้งๆที่ตัวเองรวยแล้วพอเจอเหตุการณ์แบบนี้ถ้ามีนะคุณผู้ชมก็กรรมตามสนองแล้วล่ะค่ะมาดูนะคะภาพความเสียหายที่เปิดให้คุณพ่อคุณแม่และคุณผู้ชมได้ รับชมกันอยู่ตรงนี้นะคะก็คือภาพที่เกิดในชุมชนตรอกโพซอย 7 ถนนเยาวราชค่ะแล้วก็พื้นที่นี้แน่นอนตอนนี้เนี่ยทางด้านของท่านผู้ว่าชัชชาติก็ลงพื้นที่ตั้งแต่เมื่อวานแล้วเขาบอกว่าถ้าเราย้อนกลับไปนะคะในส่วนนี้เนี่ยมีเหตุการณ์เพลิงลุกไหม้ตั้งแต่วันที่ 6 เดือนกันยายนขออภัยค่ะกรกฎาคมช่วงเวลาประมาณ 20:40 น.นะคะแล้วก็ในส่วนของทางกทม.ก็ได้เข้าไปดูแล <coughs> เขาบอกว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยขณะที่มีการเกิดเหตุนะคะทางเจ้าหน้าที่อาสาบรรเทาสาธารณภัยก็เข้าไประงับเหตุถูกไฟดูดเสียชีวิต1รายแล้วก็สำลักควัน1รายนะคะขออภัยค่ะไฟดูดเนี่ยแค่หมดสตินะคะแล้วก็สำลักควันด้วยนอกจากนี้ในส่วนของการลงไปพื้นที่เนี่ยเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็บอกว่า เบื้องต้นนี่ทราบนะคะว่าจุดต้นเพลิงของเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้มาจากชุมชนตรอกโพก่อนที่เพลิงเนี่ยจะลุกลามไปยังพื้นที่โดยรอบรวมถึงโรงแรมที่ตั้งอยู่ในบริเวณใกล้เคียงก็ถูกเพลิงไหม้ได้รับความเสียหายเกือบทั้งอาคารเลยเจ้าหน้าที่ฝ่ายต่างๆได้มีการสนธิกำลังและก็ใช้ความพยายามในการดับเพลิงอยู่นานถึง3ชั่วโมงจึงสามารถทำการควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ ในขณะเดียวกันเนี่ยเมื่อวานนี้มีการรายงานนะคะว่าก็ยังไม่มีผู้เสียชีวิตค่ะแต่ทางด้านของคุณชัชชาติก็มีการลงพื้นที่ลงไปดูนะคะว่าสถานการณ์นั้นเป็นอย่างไรบ้างโดยเมื่อวานนี้ท่านผู้ว่าชัชชาติเนี่ยก็ไป พื้นที่ร่วมกันกับคุณสุริยชัยผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพแล้วก็ผู้บริหารสำนักงานเขตสัมพันธวงศ์ลงพื้นที่ไปดูแลความเสียหายและอำนวยความสะดวกด้านการดับเพลิง อย่างไรก็ตามค่ะคุณชัชชาติเนี่ยบอกว่าเบื้องต้นสำนักงานเขตสัมพันธวงศ์ก็ได้มีการเปิดจุดลงทะเบียนผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ไฟไหม้มีผู้ที่ได้รับผลกระทบมาลงทะเบียนแล้วมากกว่า200คนนะคะอันนี้เป็นข้อมูลเมื่อวานนี้นะคะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีแรงงานข้ามชาติอีกจำนวนมากเลยที่มีการเช่าบ้านในบ้านตรอกโพนะคะก็ได้รับความเสียหายเช่นเดียวกัน กลุ่มนี้เนี่ยก็จะได้รับการช่วยเหลือเยียวยาด้วยเหมือนกันนะคะทางด้านของคุณชัชชาตินะคะก็เปิดเผยด้วยนะคะว่าชุมชนตรอกโพเนี่ยเป็นบ้านไม้เป็นส่วนใหญ่จึงเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีนอกจากนี้ก็ยังมีโรงแรมอีก2แห่งถูกไฟไหม้ทำให้ลูกค้าทั้งหมดต้องเช็คเอาท์แล้วก็รอเข้าไปเก็บสัมภาระส่วนความเสียหายที่เกิดขึ้นเบื้องต้นยังไม่สามารถที่จะนับเป็นหลังคาเรือนที่ถูกไฟไหม้ได้ซึ่งก็จะต้องทำการสำรวจอย่างละเอียดนะคะแต่จากข้อมูลของผู้อาศัยเนี่ยทำให้ทราบคร่าวๆว่าในชุมชนตรอกโพมีอยู่65หลังคาเรือนถูกไฟไหม้เสียหายไปบางส่วนเท่านั้นค่ะ นอกจากนี้นะคะทางด้านของกรุงเทพมหานครเองก็ได้มีการตั้งจุดที่พักชั่วคราวกับผู้ที่ประสบภัย แล้วก็แน่นอนคุณผู้ชมค่ะเจ้าหน้าที่บรรเทาสาธารณภัยเนี่ยเขาก็พยายามทำงานกันอย่างเต็มที่จนกระทั่งช่วงเวลา 01:00 นของวันที่ 7เนี่ยนะคะก็มีการรายงานเข้ามาว่าเพลิงเนี่ยสงบแล้ว แล้วก็อยู่ระหว่างการดับเถ้าถ่าน ขั้นตอนหลังจากนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ตรวจพิสูจน์หลักฐานจะเข้าไปทำการตรวจสอบเพิ่มเติมเพื่อที่จะหาสาเหตุของเพลิงไหม้พร้อมกันนี้ก็จะมีการ สืบกันต่อไปนะคะคุณผู้ชมว่าในส่วนนี้เนี่ยสถานการณ์ เกิดจากอะไร
ต้องขออภัยด้วยนะท่านผู้ชมข่าวจริงๆคือบาดเจ็บ5ราย ยังไม่เจอผู้เสียชีวิต
อืม
นะคะบาดเจ็บ5รายนี้เนี่ยคือ1โดนไฟช็อตนะคะนำส่งโรงพยาบาล2นะ สำลักควันนะ2รายนะ แล้วก็ส่งโรงพยาบาลกลาง
อืม
3นะเพศชาย2รายนะส่งโรงพยาบาลตากสินและสมิติเวชไชน่าทาวน์ <coughs> อันนี้กลับบ้าน ไม่มีบ้านให้กลับ แต่ให้กลับบ้านนะ
อืม
ก็เรียกว่าเขาก็มีการ ตั้งสถานที่นะ ไม่ว่าจะเป็น แต่ละที่แต่ละวัดนะวัดแถวนั้นแหละวัดไตรเอ่ยนะ หรือวัดบริเวณในเขตสัมพันธวงศ์นะท่านผู้ชมนะคะให้เป็นพื้นที่ที่พักผ่อนก่อนนะ สำหรับผู้ประสบภัย นะ พอเกิดเหตุไฟไหม้แบบนี้ ตอนนี้เราก็ต้องออกวัวหายแล้วเราต้องล้อมคอกแล้ว
อืม
นะ เหตุมันเกิดจากอะไรไม่รู้ แต่มันควรมีวิธีการป้องกันได้ไหม ในส่วนของการเกิดไฟไหม้ในชุมชนแบบนี้ เพราะว่าท่านผู้ชม เมื่อวานนี้ก็ยังคุยกับคุณป้าอยู่ มันควรจะมีไอ้ตัวนี้เนาะไอ้ประปาหัวแดงอะ ยังคุยกับคุณป้าอยู่เลยว่า ถ้าเกิดสมมุติว่ามันมีประปาหัวแดงอยู่ในแต่ละชุมชนคือจริงๆอ่ะมันไม่จำเป็นต้อง มีไอ้ตัว ถังดับเพลิงเสียด้วยซ้ำแต่โอเคแหละมีก็คือประชาชนคนทั่วไปใช้ได้ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่ามีประปาหัวแดงติดไว้อยู่ในชุมชนนะสักหลายจุดหน่อย มันก็น่าจะเข้าไปถึงแล้วก็สามารถดับเพลิงได้อย่างรวดเร็วเพราะเห็นบอกว่าเนื่องจากว่าตรอกมันเล็ก
ใช่รถมัน
รถไม่สามารถเข้าไปได้
ใช่ค่ะ
งั้นก็เอาตัวคนเข้าไปสิ
อืม
ใช้รถเล็กแล้วก็ตัวคนเข้าไปแล้วก็ใช้เจ้าหน้าที่ในการฉีดดับไฟถ้ามีประปาหัวแดงแล้วสักพักหนึ่งท่านผู้ชมเพิ่งคุยกัน หมาดๆเลย
อืม
ออกมาแล้ว
อืม
ดร.เอของซีมานะออกมาบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดติดประปาหัวแดงนะทุกๆ300
อืม
เมตรนะ มันก็จะสามารถลดปัญหาเรื่องไฟไหม้ได้ดีกว่านี้ ดร.เอเขาว่าไง
คือในส่วนนี้นะคะเมื่อวานนี้เนี่ยทางด้านของดร.เอนะคะหรือว่าพี่เอนะรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็มีการโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ส่วนตัวก็กล่าวถึงกรณีของเพลิงไหม้ที่เกิดขึ้นบอกว่าแค่เพิ่มหัวแดงอีกไม่กี่หัวความเสียหายอาจไม่รุนแรงขนาดนี้ค่ะ โดย ไฟไหม้ชุมชนตรอกโพเยาวราชเนี่ยเปิดให้เห็นสภาวะกลวงในกทม.กับปัญหาการจัดการที่ซ่อนอยู่หลังความเจริญด้านหน้าซึ่งเขาบอกว่าเต็มไปด้วยร้านค้าร้านอาหารอาคารพาณิชย์แสงสีสวยงามแต่ว่าข้างหลังเนี่ยมีชุมชนแออัดที่พักของแรงงานราคาถูก ที่ทำหน้าที่ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของเยาวราชขาดการวางระบบความปลอดภัยอย่างสิ้นเชิงที่พักของแรงงานต่างๆเหล่านี้นะคะคุณผู้ชมเขาบอกว่าสภาพเนี่ยเป็นชุมชนแออัดมีตึกสูงล้อมรอบทางเข้าคับแคบเพราะว่าพื้นที่ทุกตารางนิ้วถูกใช้ประโยชน์ทางธุรกิจค่ะที่สำคัญเลยนะคะ ประปาหัวแดงที่เป็นเสมือนกับคลังอาวุธสำคัญของนักดับเพลิงที่จะใช้น้ำเนี่ยฉีดควบคุมเพลิงอย่างรวดเร็วและต่อเนื่องกลับมีเพียงหัวเดียวในบริเวณนั้นและยังคงอยู่ห่างจากชุมชนที่เกิดเหตุไปอีกกว่า500เมตรทั้งที่ตามมาตรฐานสากลประปาหัวแดงเนี่ยต้องอยู่ห่างจากชุมชนไม่เกิน300เมตรและถ้าเป็นชุมชนที่หนาแน่นจะต้องมีประปาหัวแดงในระยะห่างกันประมาณ100เมตรเท่านั้นซึ่งหมายถึงว่าในพื้นที่เกิดเหตุควรจะต้องมีประปาหัวแดงอย่างน้อย5จุดจึงจะสามารถเข้าสู่มาตรฐานความปลอดภัยสากลได้แล้วก็ไม่มีทางเชื่อมไปสู่ชุมชนก็คับแคบด้วยนะคะเขาบอกว่าส่วนเนี้ยทำให้รถดับเพลิงขนาดใหญ่เนี่ยเข้าไปต่อสายดับเพลิงกับประปาหัวแดงไม่ได้น่าเสียดายเยาวราชเพิ่งจะเป็นจุดเช็คอินระดับโลกจากผลงานของลิซ่าแล้วก็มีผู้บริหารบ้านเมืองหลายท่านเนี่ยไปตามรอยลิซ่าซึ่งอยู่ไม่ไกลจากบริเวณที่ไฟไหม้เลยถ้าหากว่าใช้เวลาหลังเช็คอินจุดถ่ายทำ MV ของลิซ่านะคะจากจุดนั้นเนี่ย แล้วก็เดินสำรวจลึกไปอีกนิด ทะลุฉากหน้าที่สวยหรูของเยาวราชก็จะเห็นสภาพของปัญหาที่ซ่อนอยู่และอาจจะมีการวางมาตรการในการป้องกันได้ก่อนที่จะเกิดเหตุความเสียหายอาจจะไม่รุนแรงขนาดนี้เบื้องหลังซอฟต์พาวเวอร์ของไทยต้องมีรากฐาน มีความมั่นคงที่มาจากความปลอดภัยสาธารณะไม่เช่นนั้นเนี่ยสภาวะกลวงก็จะส่งผลอันตรายกับทุกคนไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามมาร่วมกันสร้างสังคมไทยปลอดภัยไม่ใช่เพื่อใครเพื่อเราทุกคนค่ะ
ท่านผู้ชม
สวยเลยอ่ะ
ตอนนี้เนี่ย
หล่อหล่อขึ้นเลย
หล่อขึ้นเลยเหรอ
อืมหล่ออยู่แล้ว
ก็แหมพี่เอไม่ได้เป็นผู้ว่าถ้าเกิดพี่เอเป็นผู้ว่าพี่เอก็คงน่าเจือนอ่ะ
พี่เออาจจะนึกไม่ถึงไงลืม
นึกไม่ถึงคิดไม่ทัน
เอาใช่บางสิ่งบางอย่างพอมันยังไม่เกิดขึ้นเราก็นึกไม่ออกจริงๆนะ
แต่ปัญหาคือพอเราเป็นคนนอกเราก็พูดได้ไง
อืมก็เรา
ไอ้คนเราไม่ใช่คนนำอ่ะ
อืม
เราเป็นคนนอกเราก็วิจารณ์ได้
อืม
นะเมื่อไหร่ตัวเองเป็นผู้ว่าเกิดตัวเองเป็นผู้ว่าขึ้นมาก็คงน่าเจือนเหมือนกันอ่ะ นะ ตอนไม่ได้เป็นผู้ว่าเนี่ยก็พูดดีนะ
เราอาจจะไปแก้ปัญหาน้ำท่วมอยู่ตอนนี้ธนาคารน้ำใต้ดินอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
แล้วก็ลืมนึกไปว่าเออว่ะตรงนี้ก็มีจนกระทั่งเหตุมันเกิดคือทุกคน
อืม
ไม่ได้ว่านะว่าใครดีกว่ากันแต่หมายถึงว่ามันเป็นเรื่องที่บางทีเนี่ย มันเป็นสามัญของเราอยู่แล้วว่าบางครั้งเนี่ยพอมันไม่มีเหตุอะไรเกิดมาเราก็ยังไม่ได้นึกถึงไง
แต่ที่แน่ๆเลยเดี๋ยวรอดูปีนี้ลาดกระบังน้ำจะท่วมหรือเปล่า นะเพราะว่าที่ผ่านมาปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาแก้เรื่องน้ำท่วม
ท่วม อืม
ขุดลอกคูคลองแล้วก็ต้องมารอดูกันนะท่านผู้ชมนะแต่ว่ามีคนก็ออกมาบอกว่าแหม เยาวราชกำลังไปได้ดีนะจุดนี้
ใช่
ทางนั้นที่กซอพาวเวอร์ลิซ่านั่นแหละนะเป็นคนออกมาพาทำให้เยาวราชเป็นจุดเช็คอิน
อืม อืม
มันมีนัยยะอะไรหรือเปล่าอยู่ดีๆไฟไหม้เนี่ย คนเริ่มสงสัยแล้ว
อืม
มันกำลังจะไปได้ดีโหกำลังพีคขึ้นเลยพีคขึ้นเลยปรากฏว่าเอาไฟไหม้ซะก่อน
นี่เหมือนอะไรเนี่ย
มันมีนัยยะอะไรหรือเปล่า
นี่เหมือนอะไรเนี่ยคนเรานี่ก็เป็นนักสืบกันทำเหมือนกับกรณีไอโรงงานอุตสาหกรรมเลย
แต่เขาก็แหมท่านผู้ชมเป็นเราเราก็คิดเหมือนกันนะเอ๊ะมันกำลังจะไปได้ด้วยดีแล้วนะ
นักท่องเที่ยวกำลังจะมาไปเผาโรงแรมเขาซะงั้นอ่ะ
แล้วไฟไหม้ใหญ่เลยนะ
เออนะ
มีนัยยะอะไรไหม
ใช่
เป็นอะไรสกัดดาวรุ่งหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะท่านผู้ชมเราก็คิดกันไปนะท่านผู้ชมนะ
อืม คำว่าสกัดดาวรุ่งไม่ได้สกัดแค่เฉพาะย่านนะสกัดทั้งประเทศไทยนะมันหมายถึงความน่าเชื่อถือของไทย
นะเอาละค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปพักชมสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวกลับมาในช่วงหน้าเราจะมาคุยกันเรื่องหวยเกษียณกันค่ะท่านผู้ชม
อืม
ตกลงว่ายังไงสนับสนุนกันหรือไม่ ไม่เชื่อหรอกว่าคนไทยจะไม่สนับสนุนหวยเพราะเราซื้อหวยกันทุกเดือน <laughs> ทุกงวดนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวมาเจอกันช่วงหน้าค่ะ
ค่ะ